โอเค เกสซี่รีวิววันนี้นะคะ <laughs> ก็รีวิวโรงแรมบารอนนะคะ อันนี้อยู่ชั้น 8 นะคะ อันนี้นอนกับคุณทวด2คนนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ ตอนเช้า มีที่วางกระเป๋านะคะ อุปกรณ์ในห้องนะคะ กระดาษทิชชู่ ไดร์เป่าผม โทรศัพท์ น้ำนะคะ 2 ขวด มีกระติกน้ำร้อนให้ด้วย ชุดกาน้ำชานะคะ ในห้องน้ำ บรรยากาศในห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แวะชุบ แหม ผ้าเช็ดตัวนะคะ คนละ1ผืนนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มี สบู่ให้นะคะ ก้อนเล็ก แล้วก็มีพวกแชมพูนะคะ ต่างๆให้ มีทีวีนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นกระจกบานใหญ่นะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นตู้นะคะ เสื้อผ้าปะดม โอ้โห มีเซฟให้ด้วยนะคะ ในนี้มีอะไร ตู้พร้อมไม้แขวน แล้วก็นี่เป็นระบบ safety ของเขานะคะ นี่คือระเบียง และนี่ก็คือลิฟต์ 1 ชั้นมี 1 ตัวค่ะ อาดัม